ใครอะครับ รถใครอะ ใครมาซุ่มๆไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงอยู่เนี่ย มาแต่ไหนเนี่ย หลงทางมาแต่ไหน เออ โอ้สวัสดีครับ โอ้มาแต่ไหนครับ
มาจะหมองไปน้ำกันกุลาก็เจ้าหอดจะสองมือแล้วขอให้
ฮะ
มาจากสระแก้ว
มาจากสระแก้วพุ่นนะ ข่อยมาหอดตั้งแต่สองมือแล้วดิ
นี่หน้าบ้านให้หลังบ้าน
อันนี้หน้าบ้านครับ
อยู่หลังบ้านอยู่ปะ
อยู่หลังบ้าน
เอามะพร้าวมาให้กิน
มาอยู่ไม่เห็นคน
อุ้ย
มะพร้าวตอนที่เขาไปตัดเอาเอาต้นมาไง
เออ
ก็เลยขนมา
ขนมาเลยบ่โอ้เต็มเลยว่ะ อ่า <laughs> แล้วจังได้กินหมดเนี่ยเสีย
มันไม่มีคนกินก็เลยเออเอามาสู่ทีมงานกินดีกว่า
เอาไปแจกพี่แจกน้องนี่ละ
อ๋อ
อยากได้เท่าไหร่ขนเอา
อู้เอาจากอันดีละ
เอาเอาแต่มันถือได้อันนี้มันอันนี้เอาตัวแกตัวอ่อน
เดี๋ยวเพจไอเดี๋ยวรอให้น้องผมมาก่อน
เออเขามาทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวผมจะ บอกอุ้ยตอนนี้มันไปเรียนเมืองอยู่ น้องไปเรียนเมืองอยู่
แก
เพิ่งไปว่างั้น
นี่อ่อน นี่อ่อน นี่พอดี
โอ
โอ้แก้ ให้เลือกเอาเอง
โอ้แบกไว้ยังไงเนาะ
บอกเขาจังมันอยู่ไกล
ป้าตรงเด้
ฮะ
หลาย
ป้าตรงไปใส่
อยู่ในบ้านเหรอครับ
เด้ บ่ได้ไปออกซื้อติมันนี่
อุ้ย ออกอยู่ออกไปจวดจวดแถวนี้แหละ
โอ้ยเพิ่นเดี๋ยวเขาไปหอดดืนเที่ยงคืนที่เจ้าดอกว่าติ
โอ้หมูเจ้านี่คือจวดเหรอวะ
คิดเบิ่งเจ้าบ้าน
ฮะ
ไปจนบ้านในไปเห็นหั่นโล่งรถโล่งหยังเล่าแหม
โอ้ของเพิ่นน่ะนะ
ไปส่งหอดหมองเนาะ
บุก
อย่าว่า
<laughs> บุกหอดโกดังเลยแล้ว
บุกข้างเลยแหละ
บุกบุกข้างเลย
เออ
เออ
อ่าถึงมาฮอดว่างันเนี่ย
แมน
นี่ก็มาหาเจ้านี่
<laughs> อู้
ไปล้างรถอยู่นั่นมา
ไปล้างรถอยู่ข้างแค่เขา
เฮ้ย
ฝนอีกคือเรา
อีกเนาะ ที่ว่าฝนตกแหม
ทางรถแล้วบ่
ฝนตก
ฝนถึงอยู่นั่น
เฮ้ยไฟเหลียวขึ้นไปจังสี่ที่เหรอ
เอ๊ะแต่ว่าอันนั้นอยู่ใส่บาบุญ
ยางบักตอยติดเต็ม
บุญ
อหย่างนั้น
ฮะ
ว่ากระบะเขาไปทางไหน
เอาบ่แม่นเขาลืมสีให้เฮาสิ
อยู่ใส่
อิหยัง
เอาเป็นลูกศรสีเขียวเหลืองอ่ะ
อ๋อที่ติดอยู่นี่มันเป็นไอ
ใช่ใช่
เป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กบ่
สงสัยเขาลืมมาติดให้
ก็เห็นมา
อู้เสียตีอู้เอาจากอันนี้เนาะเสีย
ฮะ
เอาไว้อันอันเอาทั้งอันอ่อนอันแก่ห้าแม่ได้เฮ็ดแนวกิน
เลือกเอา
อู้ครับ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 ขอบคุณหลายๆพี่
เลือกเอาเลย ตัวเองเลือกเอาตัวอ่อนๆเลยก็ได้ตัวเองสองไฟอ่ะ
อืม อันไหนอ่อนอันไหนแก่ผมบ่ฮู้เลยเนี่ย
เนี่ยจะสีอ่อน
อู้เอามาให้ฮอดบ้านเลยครับ นี่ครับขอบคุณเจ๊วุ้นเส้นครับ
นี่อันนี้แก่นี่เอาไปเฮ็ดแนวกิน
อู้อันนี้แก่บ่ จะน่ากินบ่
มาหาแม่เพิ่นเฮ็ดหยังกิน
บักพร้าวอหย่างบักพร้าวน้ำหวานน้ำหอม
บอกพ่อเจ้าบอกพ่อหยังเหล วแต่ว่ามันมันเกิดบักพร้าวนี่แหละเขาเฮ็ดกินเขาเฮ็ดกิน
อ่าเท่านี้แหละเจ๊ขอบคุณครับ
พ่อเราบอก
พอแล้วพอแล้ว
เสียนิ่มดี
เสมิมอยู่ทางพุ่นเหรอครับนี่อยู่เส้นทางนี้
บอกว่าให้เรามานี่ดิ
เราบอกเพิ่นยัง
บอกแล้วไปมาเอา
บ่แม่นบ่แม่นนั่นบ่รถเพิ่น
มาเอาข้าวไปกินเด้อวางสิละ
เพิ่น แล้วเพิ่นอยู่ไสตอนนี้
เก็บเก็บไว้อีกว่า
เอาลงไปอีก
แล้วลงไปอีกให้เพิ่นเลือกเอา
อ๋อ อ๋อ
เพื่อสงสัยเขาบ่ได้เอา
อิหยัง
ใส่รถไปให้กิน
บ่แม่นเขาลักเจ้าล่ะบ่
เดี๋ยว ราคาสี
สมกับยูทูบเบอร์มือหนึ่ง
แค่นี้นะ
โนหนึ่งของเมืองไทยครับนี่ครับ
คันเพิ่นมาจะให้เพิ่นมาเอาน้ำแซมเด้อ
เอ อเจ้า ไปจักมื้อว่าหนึ่งสองสามแม่นสี่
แต่ว่านอน
อัน
มื้อแม่นบ่
สองคืนนั้น
นี้ค่อยไปน้ำเอาอยู่ หมองเขาตัด
ในป่าในดงคุณน่ะ
ฮะ
บักพร้าว
ไปมุดป้าเอาอยู่ในนี่
ไปมุดป่าเอาเด้
มุดป่า
ก็ตอนนั้นเขาตัดยอดเนาะแล้วก็ตกไปข้างสระน้ำบ้างอะไรบ้างในป่าไง
เออ เออ
ต้นมะพร้าวเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ เอาไฟเหลืองมันคือกับพริบบ่ซ้ำกัน ข้างหน้ากับข้างหลังแบบแบบ
อันนี้หลอดไหมข้างหน้ามันหลอดธรรมดา
แบบ เอาคือเปลี่ยนคือเปลี่ยน
พี่เอาเปลี่ยนให้
พี่เอียว
อ๋อเสียเอียวช่างเอียว
หลอดของสร้างเอียวจัดให้เออ
นี่นะ
แม่น
นี่แหละว่ะ
พ่อบอเอาอีกบอ
โอ้พอแล้วครับพอแล้ว
เอาพาพี่มีมากแกเห็นคนนั้นน้ำจอ
มีมีหม่องใดเด็ดดีบ่เนี่ย
มีเด็ดอยู่
มีอยู่
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าขึ้นไปติดต่อเขาเขามีที่ดีอยู่
อยู่ไสอีก อยู่ไส อยู่ไส
อยู่อัน บ้านตาเสาห้วยลาด
ภาษา
ห้วยลาด
ตำบลตาเสา
เอิ้นหน่อยเด้อ
บักเอ้ยอิหยังก่อนหินเจริญ
สินเจริญจมบ่
บักอย่างคักเลยลากกันจังไดก็บ่ขึ้นแล้ว
นามุดนามุด
อย่าว่า เจ้าคือหมานแต่ว่าพอแล้วแบบนี้ในในเฟซอะ
นี่เดี๋ยวเขาทักหา
นะ
ทั้งพ่อเองทั้งทางหาเขาทั้งเขาทางหาน่ะกันนำกันนั่นล่ะ
เออ
แลนหูรับตอนไหนคือกันล่ะมองใดเขาดีเขา
โอ
คือข้อเฮาเขากับเอิญ
สมกับได้เป็นแสนสองแสนสามแสนเลยเนาะ
บ่ฮอด
อ๋อ
โอ้ หายใจก็พ่มปากว่าเด้อ้
โอ
บางบ่อยู่โดนดอกมัน
ไปค่ะ
ครับผม
ไปก่อน
ครับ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 
ทำท่านไปก่อนเจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณเสี่ยตี๋ครับ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
มีอะไรก็เรียกผมตลอดเลยนะนี่ผมให้เครดิตแกเลย เอฟ ซี ครับ เบิงแกขนของไปนอน ป๊าด สามหมื่นสามขึ้นก็อยู่สามหมื่นสามขึ้น
ย้ายบ้านได้เลยเลย
ครับผม
ลง
มีหยังเดี๋ยวผมเอิ้นเด้อ
ไปแล้วเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวทักหา
ครับผม
จ้า
ขอบคุณครับเจ้
จ้า
ครับสวัสดีครับโอ้เดินทางปลอดภัยนะครับผม ไป หลังรถมากฝนก็ตก ไปแล้วครับเสี่ยตี๋ เอ้าคำพัน มาช่วยยกมะพร้าวหน่อยแล้ว มา อืมตอนแรกแกว่าจะมา อู้ ทำเพจครับ แต่พอดีน้องผมไม่อยู่เนาะ น้องผมไปเมืองครับ เพราะน้องผมนี้จะทำเพจให้ครับ เพราะเพจแกเงินยังไม่ได้ครับ อู้เงินเข้าแล้วแต่ น่าจะเป็นเหมือนของเสี่ยตินครับที่ยังไม่ได้ตังค์เนาะ ที่เงินเข้าแล้วยังไม่ได้ตังค์ เงินที่เงินเข้าเออนั่นแหละ ยังไม่ได้ตังค์ ให้น้องทำให้ แต่น้องไม่อยู่ แต่น้องไม่อยู่ครับ น้องไปเรียนเมือง ยังไม่ได้กลับมาเลยครับ ช่วงนี้ยังติดภารกิจคำพานไปช่วยยกหน่อยลูกมา <laughs> มีอะไรแกก็เรียกผมตลอดครับ เสี่ยตี๋ ขอบคุณมากๆสำหรับ มิตรภาพดีๆ ของเสี่ยนะจ๊ะ มีอะไรก็เรียกกันครับ ถ้าน้องอยู่เดี๋ยวผมจะโทรบอกครับว่าน้องมาตอนไหนเนาะ ว่าว่างตอนไหนสะดวกตอนไหนเดี๋ยวก็จะบอก ตอนนี้ก็เพิ่งมาจากสระแก้ว มะพร้าวมาฝาก ไปจริงดิข้ามผ่านไป ไปเร็ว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 ตอนนี้แกก็จะเดินทางกลับบ้าน มันมืดค่ำละ แกนี่สู้จริงๆ สู้จริงๆ เอาจนเสร็จภารกิจ ไปไหนไปกันครับ เสี่ยตี๋กับเจ๊วุ้นเส้นนะ อ่ะ ก็ขอบคุณมากๆครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม